สวัสดีครับพี่น้องครับอีสานสำมะปี๋มะลำมะลอยครับมื้อนี้ผมมาเยือนสะพานไม้แกดำครับ ผมได้ข่าวว่าเพิ่นสิปรับภูมิทัศน์ใหม่ครับ เพิ่นสิเฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวให้มันดีขึ้นกว่าเก่าครับ สะพานไม้อันเก่านี่เพิ่นก็สิมีการ ปรับปรุงใหม่ครับผมอาจสิรื้อใหม่แล้วก็เฮ็ดใหม่ครับ ผมก็เลย มาถ่ายเอาไว้เพื่อระลึกถึงบรรยากาศเก่าๆที่เคยมาครับสิบกว่าปีแล้วล่ะครับพี่น้อง เป็นการบันทึกความทรงจำของเจ้าของเอาไว้ครับ กะอันใดที่มันเก่าๆนี่ผมมักครับ <laughs> ผมบ่ค่อยมักสมัยใหม่ปานใดครับผม มื้อนี้ก็มากับคุณนายเพิ่นครับ กับน้องพอดครับผม เดี๋ยวผมสิพาน้องพอดพูนครับ ย่างไปพุ่นครับสิข้ามฝั่งไปพุ่นครับผม สิปล่อยคุณนายอ้อยเพิ่นไว้ฝั่งนี้ครับ <laughs> บรรยากาศตอนเช้าๆครับเฮาพากันมาช่วงเช้าๆครับ พอดีว่ามาซื้อข้าวซื้อของอีหยังแหน่จักเล็กจักหน่อยครับ เดี๋ยวก็สิลงไปพุ่นละครับ เดี๋ยวสิพาน้องพอดไปครับผม สิพากันย่างข้ามไปฝั่งพุ่นแล้วก็ย่างกลับขึ้นมา โดยสะพานไม้แบบเก่านี่ครับ เดี๋ยวเพิ่นสร้างใหม่แล้ว มันก็สิบ่คือความรู้สึกเก่าๆเด้ครับเนาะพี่น้องเนาะไปกันครับ สะพานไม้แกดำก็อยู่ ข้างวัดอหยังก็ครับ วัดดาวดึงส์แกดำติครับ กะห่างจาก อัน ตลาดสดแกดำประมาณ อ่าบ่ถึงหนึ่งกิโลครับ
ทักวะ
ออกมาจาก ทางตลาดสดมาทางทิศตะวันออกครับผมครับพี่น้อง ไปไป ก็อยู่ในตัวอำเภอแกดำนี่แหละครับ
โง่
โอ้ย น้ำบ่หลายเด้อพอด
โคตรหลาย
ไปบ่ต้องย่าน
ไป
<laughs> แต่ อันที่เห็นที่เห็นเขียวๆนี่น้ำนะครับข้างใต้นี่ก็จะมีพวกวัชพืช มีพวกจอกมีแหนมีผักตบเนี่ยครับมีบัว
นี่ปลา
มี
คุณมันมาได้ทางคุณโม่ว่ามันตรงลึกแค่
ไปไปเฮ้า ผมบ่เคยย่างขามไปจักเทื่อครับพุ่นย่างขามไปฟังพุ่นครับมื้อนี้ผมกับน้องพอดสิพากันย่างขามไปครับพี่น้องไปพอดไปเร็วๆๆ
อืม มองจากนี้แล้วครับ
ไปไป
มันยังยังได้อยู่บ่นี่
เออยังได้ <laughs> เดี๋ยวที่ย่างถามไปคุณครับกับน้องพอดครับ ไปพอดไป โอ้ทางนั้นมันบ่มีหยาพอด ทางนั้นบ่มี เสาร์นี่ มีอยู่สามคนเนี่ยแหละครับ <laughs> มีผมมีน้องพอดแล้วก็มีคุณนายเพื่อนครับ <laughs> โอ้ย เบิ่งนะพอด เบิ่งตกเด้อ บรรยากาศก็ดีเด้ครับพี่น้องบรรยากาศเย็นๆครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาวจังสีครับ ไปพอดไป โอ้ยมันผุมันพังมันเพละพอดเอ้ ฮะ โอ้ มีหม่องนั่งพร้อมเด้อพอด ก็เป็นเรื่องธรรมดานะพี่น้องเนาะ <laughs> วัตถุมันกับเพกับพังเป็นเรื่องปกติครับ ไปพรเฮา ลงหลุมหลุมปองกันนี่ครับ <laughs> โอ้พอด
อืม มีหักอยู่นี่บ่หมู
เออ
มีหักอยู่นี่บ่
หลุมปองกันนี่พอดบึ้งลงไปยังตีนี่ เอ้ย นั่งนี่เล่นสักก่อน นั่งได้บ่นี่ ไม่ <laughs> มันเป็นตาหักกว่าพอด ทางนั้นมันนั่นแล้วมึงว่าพอด โอ้
มันคือว่าเห็นเป็นปูนนะ
เอ้
มันคือว่าเห็นเป็น
เอ้าแต่เฮ็ดเป็นปูนมันก็ห้องสะพานปูนต่อมันก็บ่เป็นสะพานใหม่ต้องหมอนี่ <laughs>
ไม่มันก็ไม่พูด
อันนี้แถวนี้นี่เวิงว่างโอ้พอดนกเป็ดพอด นั่น นกเป็ดน้ำครับพี่น้อง
แหว
นั่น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 มันย่างอยู่นั่นนั่นนั่นปูน เห็นบ่นั่นดำๆนั่นน่ะสองตัวนั่นน่ะ
บ่แม่น
เงี้ยนกหยังซั่นน่ะ
บ่แม่นนกเป็นน้ำบ่บ่ก็มีแหละ
ทางนี้มีแต่หญ้าครับ <laughs> ตรงนั้นพอไปได้อยู่ครับถ้ามีเรือแล่นมีหยังอะ
มึงงานตกปลา มึงงานตกปลาเลยวะนั่นน่ะ
ครับมันจะเป็นร่องน้ำมันจะเป็นบัว แต่ว่าแถวนี้มันจะเป็นกอสวะหลายครับ
มึง
บรรยากาศจะเป็นจังซี่ล่ะครับ
ไปฮับกับลูก ไป
นี่เป็นอีกทางฝั่งหนึ่งครับ
เราไปกันนะ
ของสะพานใหม่
เฮ้ย
เอาพอดเอาต้องไปให้ฮอดฟังพุ่นซะก่อนพอด
หนูบ่กล้า
ไปลงมุดพาไปน้องพอดสิขึ้นแล้วครับ <laughs> เขาต้องเฮ็ดภารกิจให้สำเร็จจะทิมกลางทาง ฟังทางนี้ก็จะเป็นอีกทางหนึ่งครับ นี่ครับโอ้ บรรยากาศกะเป็นจังซี่ล่ะครับ กะเชิญชวนครับพี่น้องช่วงนี้คนมาหลายครับไปต้องการสัมผัสบรรยากาศลูกทุ่งครับ
อู้ถ้าตกไปนี่ยังดีอยู่ได้นี่มีไม้ค้ำตีนอยู่
แบบเป็นการส่วนตัวเนี่ยครับเพราะว่า คนบ่วุ่นบ่ไหวครับผม <laughs> ทั้งนั้นก็จะเป็นวัดครับผมพี่น้อง ไปเดี๋ยวเฮาขามฟังไปให้ถึงจุดหมายของเฮาครับ ไปเร็ว
อืมอะไรอ่ะ
ไปฮอด เฮาเดี๋ยวมาแล้ว เดี๋ยวสิกลับน้องพอดจะไปให้ฮอดครับ บ่ได้พอดบ่ได้เฮายอมบ่ได้ เขาเป็น
ว่าสิ่งนี้ยังก่อนนะ
ลูกผู้ชายตัวจริง
เฮ้ยเริ่มดีขึ้นแล้วเริ่มดีขึ้นแล้ว
ถ้าเขาไปขามไปบ่ฮอดนี่เขาจะเป็นลูกผู้ชายตัวปลอมเลยเด้อพอด
มันเป็นลูกตุ๊ด
<laughs>
อือหือ
เฮ้ย
จะมันงามอยู่
ได้การครับ งามตัวพอดงามตัว
โอ้ย
ฮะ โอ้ยจะข้ามไปได้วะครับนี่ ผมกับน้องพอด
มีม
ไปได้ไปได้พอด
อย่านะ
ค่อยๆไป เออปีเซนเตอร์ผม
ดูตรงนี้อย่างนี้โอ้ย มีแก็บแก็บพร้อม โอ้ย
นี่ เอา บาดนี้ลุงวุฒิบาดนี้ <laughs> วุฒิถือกล้องไปน้ำ โอ้ยมันเพี้ยหมดแล้วครับพี่น้อง เอา พอดเอาให้สำเร็จแล้วพอด <laughs> เบิ่งครับพี่น้อง นั่นครับ <laughs> มองมันเพี้ยครับผม เอ้ย สิมีอีกว่าพอดสิมีอยู่ข้างในอีกวะ
สะพานขาด
ไหน โอ้ ข้ามไปบ่ได้หรอกครับผมพี่น้อง ไปไปพอด ไปให้มันฮอดขาดกันกัน
ถือว่าเขาไปหอดวะ
เออ ไป มันน่าไว้ใจ รู้สึกว่าสิเจออุปสรรคไงครับพี่น้อง สะพานขาดครับไปบ่ได้ครับ ไปบ่ฮอดฟังพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยบัดนี้ นั่นครับ
มึงต้องถอยตัวบอกไง เพื่อเพื่อนห่างนี่
<laughs> โอ้ยเพิ่นเอาเรือมาไว้ให้เฮาข้ามติพอด โอ้ย ย่างไปตรงสุดตุพอด ไปไป นั่นครับผม
เออ
เดี๋ยวผมวางกล้องก่อนครับ เอาเอาเอา ไปไปให้สุด ไปให้สุดเลยหยุดหยุดตรงที่มันขาด
โอ้ย งูดมึง
อย่าไปเหยียบมองหันมันขาดที่หลังน้องพอดข้ามไปเลยเออ
ขาสั้นแล้ว ขาสั้นแล้ว ไม่อยากมาอีกก็วันเลย
ห่วย ที่ย่านหยังหมอนี่ มากับลุงพุทธบ่ต้องย่านนะ โอ้ยตายครับพี่น้อง
โอ้มันมีน้ำเต็มเลย
หันครับ มันจม
ไปบ่ได้แล้ว
มันมันเพลงเบิ่งพอด
ไปบ่ได้แล้ว
เบิ่ง หันครับ มันเพลงครับ มันมันเพลงดอกพอด
น้ำมันไหลพูด
น้ำมันหลายครับน้ำมันขึ้น โอ้ยมันเพลงแหละแต่ก่อนนี่พอแต่ก่อนมันอยู่ทั้งเทิงเป็นพอด นี่ครับพี่น้อง ไปบ่ได้ครับ น้ำครับ <laughs>
อยากไปจับกบไง
น้ำขึ้นหลาย เอา กับบรรยากาศก็สวยอยู่ครับบรรยากาศก็
แต่ท้าขวดแอดเวนเจอร์เลย
ครับ ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำลึกครับพี่น้องเป็นร่องน้ำลึก กะ กะอัน เรืออหย่างมันก็ขามได้ครับ น้ำขึ้นได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ สะพานจมน้ำไปแล้วครับนี่ <laughs> ผมมากับน้องพอดครับเดี๋ยวบ่ปลอดภัยครับ เดี๋ยวตาเฒ่าที่ให้ผม <laughs> น้องพอดตกน้ำเนี่ย ก็คงจะบ่ได้ข้ามไปแล้วครับ เดี๋ยว มือหลังวันหลังให้น้ำลด เดี๋ยวผมติดพี่น้องไว้ก่อนครับผมจะพาพี่น้องข้ามไปทั้งพุ่นครับพูนครับผม
อืมแห้งคัก
ข้ามไปอีกฝั่งพุ่นครับ ปลายสุดของสะพานครับ
เวลากลับ
<laughs>
ไป
มื้อนี้ มื้อนี้บ่ได้ข้ามไปซ้ำครับผม <laughs>
หรือว่าเฮาเฮ็ดได้สำเร็จแค่นี้
ไปบ่ได้ครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับ สะพาน จมน้ำครับ <laughs> สะพานจมน้ำไปบ่พอด <laughs> เดี๋ยวอันตรายครับผมมากับน้องพอดเดี๋ยวจะได้กลับขึ้นแต่ทั้งพุ่นละครับตรงนี้ก็ครึ่งนึงพอดีครับพี่น้องนะพอดเนาะ เป็นร่องน้ำลึกทั้งนั้นครับมันสูงลงครับพี่น้องบ่แม่นว่า อันน้ำมันขึ้นสูงหรอก
อันไม่
สะพานมันสะพานมันยุบตัวลงนะพอดเนาะ
อันขี้ตัวมันดูด
พุ่น มันยุบตัวลงอยู่พุ่น
ตัวมันดูดนะดูดเสาลงไป
ครับอันหลักมันโยครับ หลักมันโยไปจังซี่ครับ หลักมันโยมันเอียงมันก็เลยสุดโตไปครับผม เอาเดี๋ยวจะได้กลับขึ้นฟังทั้งพุ่นครับพี่น้อง กลับครับผม <laughs> ตอนไปกับ adventure ครับ <laughs> ตอนกลับกับ adventure ครับ เอา เอา
ไปยัง
โอ้ย ตอนไป
อุด adventure adventure
ครับครับบัดนี้ ไม่ได้ขามซ้ำครับ <laughs> สะพานขาด <laughs> ผมกับน้องพอดข้ามไปบ่ถึงฟังพุ่นครับ
มันขาด
เพราะว่าสะพานขาดครับผม
ขาดเลยก็ได้
ไปพอดเฮาไปไประวังลม ปองเด้อ
วางแล้วบ่มีแล้ว
อ่าหอดฟังแล้วครับอันนี้ นี่หันมา เดี๋ยวจะได้กลับขึ้นขึ้นไปแล้วครับพี่น้อง <laughs> ภารกิจสิไปฟังนั่งพุ่นบ่สำเร็จครับกับน้องฟอดย่านตกน้ำครับสะพานขาด <laughs> ขึ้นมาแล้วครับเดี๋ยวคนนายมันถ่ายอยู่รถครับเอาอีสานสมปีมาล้ำมาลอยครับพาปีพาน้องมาเยือนสะพานไม้แก่ดำครับผมอยู่อำเภอแก่ดำครับจังหวัดมหาสารคามครับ อ่า ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวครับวันที่ยี่สิบหก อ่าตุลาครับช่วงนี้ก็โอ้ยบรรยากาศก็ดีครับพี่น้องเย็นๆครับ
หน้าฝน
ผมมีไผมาเนาะครับปลายฝนแล้วนะพอเนาะ
ถ้าคนมานี่บอกเลยกูอย่าลืมหักแท้
<laughs> ถ้าไผติดมาเที่ยวช่วงนี้ก็ได้ครับผมแต่ว่า
แต่ต้องระวังนิดนึง
อันไผต้องการ adventure ก็ข้ามไปได้ครับแต่ว่าผมกับน้องพอดมันเปียกครับเลยบ่อยากให้น้องพอดข้ามไปก็เลยบ่ข้ามไปแต่ผมมาผู้เดียวผมก็สิข้ามไปได้อยู่ครับผมก็สิข้ามไปอยู่ครับอ่ะมื้อนี้ก็อีสานสมปีมาแล้วมาลอยครับพาพี่พาน้องมาเยือนสะพานไม้แก่ดำครับมาเที่ยวเล็กๆน้อยๆครับมา survey เบิ่งอาพี่และน้องไปก่อนครับไปพอดสวัสดีเฮาสวัสดีครับมา
มาเยี่ยมมาเยี่ยมแกดำ
อยู่นี่พอด มันอยู่นี่ไหม เอออยู่นี่ <laughs> มันกดแล้ว กดวิดีโอ
อ๋อ สิกดวิดีโอ